สวัสดีครับ
ครับผม
เช้านี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นเขตติดต่อระหว่างจะนะกับอำเภอเมืองนะครับ ผมอยู่ที่อู่อาจารย์เดียคาแคร์ใช่ไหมครับ
ครับ
เดียคาแคร์ ตอนนี้เขากำลังหาของเล่นอะไรสักอย่างนะครับอย่าง โน้ตบุ๊กแล้วก็มี K-Tag แล้วก็มีกล่องอีซูซูตัวนี้นะเขาจะทำอะไรเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของพื้นที่แนะนำตัวแต่ละท่าน แล้วถาม ความเป็นมาเป็นอย่างไรที่มา เจอกันวันนี้นะครับ จะให้เจ้าของ พื้นที่ก่อนนะครับสวัสดีครับอาจารย์เดียครับ
ครับสวัสดีครับผม
ยื่นไมค์หน่อย
ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างเดียสงขลานะครับ อู่นายเดียคาแคร์เซอร์วิสนะครับ
ครับ รู้สึกว่าโด่งดังมากนะอู่นี้
อ๋อ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อยู่นานแล้ว <laughs> ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งชมรมอะครับ
ผมเจ อลูกค้าผมคนหนึ่งที่อยู่พัทลุง
ครับ
วันนี้เขานำรถจากพัทลุงมาซ่อมที่นี่
ครับใช่ครับ
ซึ่งเอามาหลายครั้งแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ ผู้ใช้รถใช้ถนนที่เดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงระยะทาง100 กว่ากิโลใช่ไหม
ครับใช่ร้อยกว่ากิโลตั้งใจ
ประมาณ100 กว่ากิโล ตั้งใจมาโดยเฉพาะ
มาที่นี่โดยเฉพาะเลย
นะครับ
ออกจากพัทลุงมาตั้งแต่ตอนรุ่งเช้าครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็ต้องรีบทำให้เสร็จภายในวันนี้ครับ
ก็ ให้ ครับผม
<laughs> ไม่งั้นจะได้นอนเลยครับ
แล้วตอนนี้ที่เห็นอยู่อีลุงตุงนางนี่คืออะไรครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะใช้ โปรแกรม K-Tag เพื่อที่ว่าจะปลุกกล่องหลับ
ครับ ปลุกกล่องอ๋อกล่องหลับไม่ยอมตื่น
ครับ ครับไม่ยอมตื่นนะ
ต้องถามด้วยเมื่อคืนนี้
หลับ หลับตายแล้ว
มากไปหรือเปล่าดื่มมากไปหรือเปล่าขำๆกันนะครับ
ครับ
<laughs> ว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีคลิปเฮฮาอยู่ที่แหลมสมิหลาเนาะ
ใช่ครับใช่
ตอนเย็นนี้เราจะนั่งพูดคุยกันครับ
เดี๋ยวเวลา อากาศดีครับอากาศดีใครมาก็ติดใจครับ
กล่องตัวนี้ก็คือ
หาดสมิหลา
มีปัญหาเราจะมาปลุกขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
ครับเรียนมาจากไหนอาจารย์เดียขออนุญาตถาม
อันนี้ผม เรียนศึกษาด้วยตัวเองครับไม่ได้ไปเรียนจากสำนักไหนมาก็คือว่า ลงทุนซื้อเครื่องมือมาแล้วก็ ซื้อวิดีโอสอนจูนสอน remap อะไรไหมครับ
อ๋อแล้วก็
ซื้อมาประมาณสองสามอาจารย์อ่ะ
ครับ
มาเรียนมาลองผิดลองถูกเองครับ
อ๋อ
ลองกับรถตัวเอง
ครับ
ก็จนทำได้ครับ
ก็พูดง่ายๆก็คือซื้ออุปกรณ์มา
ต้องใช้เวลา ครับ
แล้วก็ดูตามคลิปวิดีโอที่เขาสอนมาแล้วก็ทำเอง
ครับ ครับใช่ครับ
โดยที่ไม่ได้เดินทางไปเรียนที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็เรียกเรียนออนไลน์
ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับเรียนออนไลน์
ครับ ก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งครับแนะนำตัวด้วยครับ ชื่ออูอะไรชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับ ผมช่างตูนครับอู่ B&T เจริญยนต์ครับ
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่สงขลาครับอำเภอเมือง
อำเภอเมืองวันนี้เดินทาง
ครับผม
ใกล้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 กัน
มา
เดินทางมาแลกเปลี่ยนความรู้ครับ ครับผม
เรียนรู้และแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ
เรียนรู้ครับผม
ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีใครเก่งที่สุด
ครับ
แต่ละคนเขาเก่งคนละแบบ
ครับผม
ก็เรามาผสมผสานกันให้งานดีขึ้น
อ่าครับ
เราทำแบบพี่แบบน้องเนาะ
ครับผม
ก็เรียนรู้ให้มากว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันเยอะมากนะครับผมก็ดีใจนะที่เราเห็นกลุ่มช่างของพวกเราที่มาได้รวมตัวกันแล้วก็
ครับ
ทำให้เห็นเลยอย่างนี้ไม่ปิดบังอะไรอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดี
ครับผม
ในการทำอาชีพ เดียวกันของพวกเรานะ เพราะลูกค้าใครลูกค้ามันอยู่แล้ว
ครับ
เราไม่ต้องไปกลัวเขามั่นใจที่ไหนก็ทำที่นั่นเราไม่ต้องกลัว ยุคปัจจุบันกับยุคสมัยก่อนมันหน้ามือหลังมือ
ครับมันต่างกันเยอะครับเหมือนเมื่อก่อนกับปัจจุบัน
นะฮะ เพราะว่าสมัยก่อนในช่างกับช่างไม่คุยกันนะ
อ่าครับผม
<laughs> มีแต่อัดกันแหลกลานเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเก่งมากก็เราใครมัน คือช่างแต่ละคน
เนี่ย
เก่งเก่งเก่งกันคนละอย่าง
ครับ
คนละด้านกัน
ละด้าน
มันอยู่ที่ว่าเรามารวมกลุ่มกันเพื่อแชร์ประสบการณ์เพื่อปรึกษาหรือกันได้
แชร์ประสบการณ์ ครับ
มันจะได้จบงานไวอะไรแบบนี้ครับ
ครับ งานไวขึ้นกินอิ่มนอนหลับ
อ่า ใช่ครับใช่
งานไม่จบกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ
แทนที่จะนอนเครียดอยู่คนเดียว
<laughs> ครับ
ก็ได้แชร์ความเครียดกับหลายคน
เดี๋ยวความเครียดกันมาแล้วก็ เกาะกลุ่มกันไว้นะครับเพราะว่า
ครับ
ความรู้ใหม่ๆ ทาง กลุ่มของพวกเรานั้นกลุ่มช่างเนี่ยก็จะรวมตัวกันก็จะเผยแพร่ความรู้ออกไปแม้กระทั่งส่งวิดีโอให้ดูก็มีคือปัจจุบันเนี้ยอย่างอาจารย์ตั้มเนี่ยผมมอบหน้าที่ว่า
ครับ
สมาชิกสอบถามเข้ามา ถ้าพูดคุยไม่เข้าใจก็ส่งคลิปวิดีโอให้ดูเลยว่าวิธีการทำแบบนี้แก้แบบนี้ นะครับแล้วก็วงเป็นภาพนิ่งวงสีเลยคือตัวนี้ที่ต้องแก้วิธีแก้แบบไหน เราก็จะทำกันอย่างนั้น นี่ก็ดีนะ คนรุ่นใหม่ ทำงานก้าวหน้าเป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่อยู่กับที่ ต้องหาความรู้เพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลา อย่างก่อนนอนสัก ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี
ครับ
เราดูมันไว้ก่อนดูแล้วให้จำเสร็จแล้วร้อย ทีนี้เราเข้าใจแล้วก็ลงมือทำ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถ ที่จะทำได้ แต่อุปกรณ์ต้องพร้อมนะครับ เหมือนยุคปัจจุบันนี้ การซ่อมแอร์ ไม่มีสแกนเนอร์เนี่ยแอร์ไม่ทำงาน <laughs> รุ่นใหม่ๆ อาจารย์เดียวคงรู้ว่าก็ทำแอร์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ทำบ้างทำบ้าง
ครับทีนี้คอมรุ่นใหม่ๆอ่ะ ถ้าทำแล้วไม่มีเครื่องมือ reset คอมยังไม่ทำงานอย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้ก็ เห็นความมุมานะของกลุ่มช่างเราก็ดีใจมากครับ ก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะอาจารย์เดีย
ครับครับ
ก็ช่วยเหลือกัน
อุปกรณ์เยอะครับครับ
อุปกรณ์มันเยอะ
อุปกรณ์เยอะ
แล้วก็
ไอเกียร์ใส่อุปกรณ์เยอะ
ทำเสร็จเรียบร้อยไม่ใช่ว่าครึ่งชั่วโมงทำเสร็จนะมันใช้เวลาค่อนข้างมาก ครับมันต้องคีย์โปรแกรมใหม่อย่างเงี้ย ก็ได้เวลาที่ว่ามีสัมมนาภาคใต้ก็ต้องเตรียมไปสอน เนาะ ก็เป็นครูฝึกสอนแล้วตอนนี้อาจารย์เดียเป็นครูฝึกสอนระบบ ก็คือ ความเหลือเชื่อที่เขาไม่ได้เรียนจากไหนเลยแต่ก็หาอุปกรณ์มาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไอ้ตรงนี้ก็คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับทุกท่านทำได้ไหมทำได้ มีเวลาดู เปิดคลิปดูวันละครึ่งชั่วโมงดูจนขึ้นใจเสร็จต้องลงมือ เริ่มวางเขียนตารางแบบไหนก็ดูตามคลิปวิดีโอที่ เราซื้อมา แล้วก็พัฒนาตัวเอง อันนี้ ถามว่ายากไหมยากครับ แต่ถามว่าง่ายไหมง่ายสำหรับคนเป็นแต่ยากสำหรับคนไม่รู้นะฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่อาจารย์เดีย
กว่าจะชำนาญนะครับก็เป็นปีเหมือนกันนะครับ
เป็นปี
ใช่ครับเป็นปี
อยู่ทุกวัน ตื่นมาก็นึกถึงแล้วก่อนนอนก็นึกถึงเขาใช่ไหม
ก็ <laughs> ก็ไม่ครับก็สละเวลาบ้างครับเพื่
ใช่
อจะมา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
คือ คนเราอ่ะมันเป็นช่างเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่มันเยอะก็อย่าทำตัวเป็นกบในกะลาครอบ <laughs> มันต้องแบบ
ภาษาช่างนะภาษาช่างนะครับก็ขออภัย
ครับคือเข้าใจครับว่าทุกท่าน งานเยอะ ยุ่งเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องงานหน้าร้านบ้าง
ครับ
แต่ว่า ก็ต้องหาเวลา
สิ่งหนึ่งต้องมีเวลาให้เขา
นิดนึง วันหนึ่งสัก 30 นาทีชั่วโมง
เนาะ ก็ยังดี
นึงอะไรก็ว่าไปครับเปิดดูคลิปวิดีโอ
ครับ
YouTube อะไรก็ได้ครับ
ครับ
มันมีความรู้หมดนะครับตอนนี้
พอเริ่มเข้าด้ายเข้าเข็มนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับไหม
อ่ะ
เริ่มเข้าด้ายเข้าเข็มอะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะตื่นมาแล้วต้องเอาต่อใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่ ครับครับ
ต้องทำต่อไม่เอาต่อแล้วก็ต้องทำต่อ
ครับ ครับ
นี่ก็คือความสนุกของการทำงาน ยิ่งเราทำสำเร็จเองอะยิ่งสนุกมากแล้วความจำตรงนี้ ไม่ต้องเปิดตำราเลยเพราะอยู่ในสมองแล้วตรงนี้
ครับ
อ้าว ก็ให้สองท่านเขาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ไปด้านหลังไปคุยกับ เจ้าของรถ ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ ศรัทธาใน ชมรมรวมช่างด้วยใจที่เดินทางจากจังหวัดพัทลุง100 กว่ากิโลเมตรเพื่อมาซ่อมรถอยู่ที่อู่จันเดีย อ้าวเดี๋ยวผมจะขอไปคุยกับ
ครับ
ลูกค้าก่อนนะครับทำงานต่อไม่เสียเวลา
ครับได้ ครับก็หลังจากที่เราทำการ ปรับปรุงแก้ไขกล่องซ่อมกล่องมาแล้วปกกล่องมาแล้วแล้วก็ได้ทำการปิดโค้ดด้วยครับ remap ปิดโค้ดด้วยโค้ดที่ว่า พวกที่มันอุปกรณ์มันเสียมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ปิดก็มีพวก EGR พวก ปีเสื้ออะไรไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วจานตูนไปลองแล้วครับเมื่อกี้
ครับผมก็ โอเคครับ ตอนที่ไปลองก็ลดกำลังอะไรก็ดีขึ้นกว่าเก่าฟันไม่ดำ ครับนะ
สตาร์ทเครื่องให้ดูหน่อย
ครับ
ผม
เครื่องยนต์นิ่มนวลไหมฮะ
ครับตอนมาไฟเครื่องอะไรก็โชว์เต็ม ตอนนี้เราได้ remap ปิดโค้ดไปแล้ว
แล้วก็ไฟไม่โชว์แล้วนะ
ไฟไม่โชว์ครับขับได้ปกติ
หน้าปัดหลับแล้วเนี่ย
ครับผม
หลับแล้วเหลือดวงเดียว
ตอนนี้
ไฟหรี่เวลานอน ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดการ ปิดกล่องของมันนี้อ้าวอยากฝากอะไรถึงสมาชิกบ้าง
ก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ครับอันไหนช่วยแก้ไขกันได้ก็ช่วยกันไม่เป็นไรเราพี่น้องช่างด้วยกันครับ
ครับผม
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ
ครับเรียกเป็นความรู้กัน
ครับผม
ครับอ้าวลาท่านผู้ชมได้แล้วนะ
ครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม